ตัวนี้จะเป็นรอกเบอร์เล็กนะ rare item เลยนะครับหายากนะหายาก พวกเบอร์เล็กๆอ่ะนะ นะครับเป็น DAIWA WHISKER นะครับ Carbo Whisker นะครับ SS หกร้อยนะครับเป็นน่าจะเป็นพวกเบอร์เล็กๆแล้วแหละนะนะเบอร์ห้าร้อยเบอร์หกร้อยเนี่ยเล็กสุดละเล็กกว่าพวก บี จี สิบนะ นะครับ นะครับขนาดนะขนาดนะครับเล็กๆเลยนะครับตัวเล็กๆน่าเก็บน่าสะสมนะครับนานๆมีมาทีนะครับไม่ได้หาง่ายเลยนะครับพวกเบอร์เล็กๆนะ นะครับ สภาพตัวรอกนะเดี๋ยวผมไล่ให้ชมนะไล่ให้ชมก่อนนะสภาพตัวรอกถือว่าสภาพตัวรอกค่อนข้างสวยเลยนะครับที่ได้มานะครับนะค่อนข้างสวยนะครับ เพจต่างๆนะครับนะเป็น Carbo Whisker นะครับคาร์บอนเพจนะครับป้ายนะครับ Daiwa นะครับ สวยๆนะครับ นะ เดี๋ยวซูมซูมมา ชัดๆแล้วนะ นะครับ ป้าย Daiwa สวยๆนะเพจป้ายสวยๆนะครับ นะครับนะ นะครับตัวรอกถือว่าสวยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับสภาพแบบนี้นะครับ นะ สภาพแบบนี้นะครับสวยนะครับแขนของเขาจะเป็นโลหะนะครับรุ่นนี้นะครับแขนโลหะ นะครับ ป้ายเพจ เอส เอส นะครับสวยงามนะครับเบอร์เล็กๆนะครับ ตูดนะครับ Daiwa ป้ายนะครับครบนะครับสวยงาม นะครับ นะตัวล็อกหลังก็จะเป็นพวก ชุบโครเมียมนะครับสวยงามนะ งาน Made in Japan แน่นอนนะครับนะพวกรุ่นนี้นะครับนะ นะครับป้ายขาต่างๆนะครับขารอกนะครับสวยงามนะครับ รุ่นน่าเก็บน่าสะสมตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆเลยแหละนะนะครับ นะ นะไม่ว่าจะเป็นพวกป้ายเพจต่างๆนะเพจนะสวยนะครับนะ เพจเนี่ยยังสวยๆเลยนะครับ นะ ตัว roller จะเป็นพวกซิลิคอนนะครับนะไม่ขึ้นสนิมนะครับนะ roller นะครับ ป้ายนะครับ โรเตอร์ต่างๆนะครับ นะเพจนะครับ ถือว่ายังสภาพยังสวยนะนะครับลูก spool คาร์บอนนะครับลวดลายลูก spool นะครับ นะครับลวดลายจะเป็นสติกเกอร์ต่างๆนะครับของเขานะครับ สติกเกอร์ชัดเจนสวยงามนะครับ นะครับ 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 ตัว ring นะครับจะเป็นสแตนเลสนะครับครอบนะครับ ring นะครับสแตนเลสครับครอบพวกคาร์บอนนะครับ นะครับ นะครับ ตัวฝากดนะครับคล้ายๆพวก วี จี นะครับนะ จะกดถอด spool ออกอย่างนี้นะครับนะเป็นสปริงดีดนะครับ spool นะครับแกนใหญ่นะครับ นะสังเกตเวลาที่เราถอดนะครับ นะครับนะเป็นแกนแบบนี้คล้ายๆพวก บี จี พวกผ้าเบรกแผ่นนะครับนะ นะครับ นะเป็นแกนแบบนี้นะ แผ่นเบรกนะครับ แผ่นสปริง ทยอย ถอดก่อนนะนะครับนะเป็นแกนแบบนี้นะ คล้ายๆพวกแกน บี จี นะครับสไตล์เดียวกัน นะครับ นะครับแผ่นเบรกจานแผ่นเบรกนะ หามุมตำแหน่งใส่ก่อนนะครับ หาเหลี่ยมนิดหนึ่งนะเอานะครับ เข้าเหลี่ยมนะครับแล้วก็ใส่แผ่นจานเข้าไป จานสปริง ของดีๆนะคลิกเสียงดังดีเลยนะครับ นะครับ ระบบเบรกเป็นจานแบบนี้นะ กดถอดออก spool ก็กดเนี่ยเด้งนะครับ นะครับเบรกแน่นดีนะ นะเบอร์เล็กๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแผ่นเบรกต่างๆนะครับเล่นเสร็จผมก็คลายเบรกหน่อยนะนะโอเค นะครับ แขนนะครับคลาสสิกนะครับโลหะนะครับนะทรงจะเป็นหนอกไม้อย่างแบบนี้นะหนอกไม้คลาสสิกหยอดน้ำมุงน้ำมันให้นะหมุนนะลื่นเงียบดีนะครับ นะ Daiwa Whisker นะครับเบอร์เล็กๆนะ นะหายากนะหายากนะพวกเบอร์เล็กนะครับ นะครับเป็นสไตล์เดินแบบมีเสียงนะครับล็อกหลังแข็งแรงนะครับหน้ารอกนะครับ นะหน้ารอกเตะกลับดีนะครับ นะครับแขนพับเก็บได้นะครับ นะครับสับซ้ายขวาคลายสักฝานะมีสกรูข้างในนะครับล็อกหลังนะครับ นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นะครับปลดล็อกหลังถอยหลังปกตินะครับ นะครับประมาณนี้นะครับเบอร์เล็กจิ๋วนะครับ Whisker นะครับ เบอร์หกร้อยนะครับ Daiwa Carbo Whisker นะครับสภาพสวยเลยแหละนะตัวนี้นะครับนานานะนะครับสายสะสมสายใช้งานนะครับนะไม่ได้หาง่ายๆเลยนะครับสภาพแบบนี้นะครับ นะครับรอกเก่านะครับ Daiwa Whis Carbo Whisker นะครับ เอส เอส หกร้อยนะครับ